สวัสดีค่ะ คุณยายไล่ค่
สวัสดีจ้าจ้า
สวัสดีครับ
ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณยายไร่ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับคุณยายไล่ค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ค่ะ มื้อนี้วันที่ 6 เนาะคุณยายเนาะ
วันที่หกบอก
มาตามคุณยายค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณยายไล่เขาเนาะค่ะโค้งสุดท้ายคลิปที่ 2 มาตามคุณยายเนาะค่ะ
จ้า
คุณยายเพิ่น ฝันเห็นผีผู้เฒ่าเนาะค่ะห้องบอกเพิ่นว่าหันมาทางผีคุณยายหันมาทางผีค่ะ ค่ะ ผีผู้เฒ่าห้องบอกเพิ่นว่าค่ะแลนมาตะทงหน้าเลยเพิ่นว่าค่ะย่างตรงมาหาคุณยายแล้วก็มาห้องบอกว่า489 489เพิ่นว่าค่ะฟ้อนมาพร้อมว่าซั่น
ก็พ่อนตัวละ
เลขของคุณยายผู้ใดหมุนเอาคือได้ค่ะ
คือไรได้นี่มันก็แม่นตัวละลูกนี่
ค่ะเพราะว่าเลขผีบอกเนาะค่ะเพิ่นให้มา 489ถ้าผู้ใด
489เรียกผีบอก แลนมานี่
หมุนเอาเนาะคุณยายเนาะหมุนเอาคือเข่าของคุณยายค่ะ
มันเป็นที่สองแม่เอาให้4050แม่นบอก
ค่ะ
นั่นมันออก 06โอ้ย
ค่ะ เสียดายเนาะ
แต้มเดียวเท่านั้นเลยขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
ค่ะ เต็มเดียวค่ะ บ่เป็นหยังค่ะงวดนี้เอาไหมเนาะค่ะเอาไหมค่ะ
เอาไหม
มาตามคุณยาย มื้อนี้เป็นวันศุกร์ค่ะท่านผู้ชม คุณยายฝันมื้อใดนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ฝันว่าควายเล่นอันควาย สองโตเล่นน้ำอยู่หนอง ลูกเพิ่นมาตัวหนึ่งลูกเพิ่นอยู่กลางลูกเพิ่นอยู่กลางโอ้ยควายยังเนี่ยมาเล่นน้ำแต่ดึกแต่ดื่นแม่ใหญ่วะ
ค่ะ
เล่นน้ำตามเด็กชุดนี้มีสีด้วยเพิ่นว่า
ควายนำบ่ว่า
เพิ่นเว้าควายเพิ่นเว้ากันกับลูกเพิ่น
โอ้
แม่ก็ฟังด้วย ควายยังคือปากเป็นวะ แม่ใหญ่ว่านะ
ค่ะ
เลขชุดนี้มีสีเด้อเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าจักสียังบ่ฮู้
อืม
แต่ว่าลูกเพิ่นอยู่กลางในหนู ลูกเพิ่นอยู่กลางสิ แม่มันสองขอกสองตัวเล่นน้ำอยู่หนอง
อืม
เล่นน้ำอยู่หนองทวน ทวน ควายก็บ่เฒ่าเด้
ค่ะ
อาจสิบ่มีเก่า ควายบ่เฒ่าควายอายุ30 40น่าหนู
อืม
บ้านเพิ่นว่า เลขชุดนี้มีสีเด้อเพิ่นว่า ควายต่อควายเพิ่นเว้ากันแม่ใหญ่ได้แม่ใหญ่ก็ได้ยินบาดนี้
อืม
ไอ้ยังควายคือปากเป็นแม่ใหญ่ก็นึกในใจแม่ใหญ่นะแต่ว่าเว้าแห้งดอกนะ
ค่ะ ค่ะ
วะตัวนี้ มันคือเขาท่าแต่ว่า
อืม ฝันซ้ำนี่แม่นบ่คะคุณยาย
พันก็จำนี่ตัว
ค่ะ ขอถามคุณยายเนาะบัดนี้ ควายนั้นมีทั้งเบิดจักโต
สาม
มี
สามกับลูก
อืมสามกับลูก
สามโตลูกอยู่กลาง
อยู่อันสี่ทำไปเลย
สามโตเพิ่นว่า แล้วควายสองโตนี่ เป็นพ่อกับแม่บ่หรือว่าแม่กับแม่
แม่กับลูกแล้วมันอยู่กลางเนาะ
มันมีควายสามโตเนาะคุณแม่เนาะ
ตัวใหญ่สองตัวน้อยอยู่กลางเพิ่นเว้ากันนี่เด็กที่นี่มีสีเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ เลขสุดนี้มีสี่เด้อ
เพิ่นเว้ากัน
ค่ะ เพิ่นควายเพิ่น
ขั้วตัวขั้วนั่น
ค่ะควายเพิ่นเว้ากัน
แม่ก็ยืนเบิ่งสั่นละอู้มาเล่นน้ำในหนอง
ค่ะ
น้องก็น้องบ่ใหญ่
ค่ะ
น้องสิตีหยังน้องตีศูนย์บ่ <laughs>
สิขอถามคุณยายเนาะว่านี่สามตัวนี่สามตัวลูกมันอยู่กลางเนาะ
เออ
ลูกอยู่กลางบะละคอกสองตัวนี่เป็นแม่ทั้งสองบ่คะ
เป็นแม่ เป็นแม่ทั้งสอง
เป็นแม่อ๋อเป็นแม่ทั้งสองเนาะค่ะ คอกสองตัวนี่เป็นตัวแม่ทั้งสองเพิ่นว่าทางกลางนี่เป็นลูกเนาะค่ะควายมีสามตัวแล้วคุณยายสิตีให้เป็นเลขสิตีให้ตัวใด
414ก็ได้ไดหนู
414
414ก็ได้41ก็ได้หนู
อืม
414เนาะค่ะคุณยายตีให้เนาะค่ะ
เออ น้องเนี่ยเป็นหยังล่ะศูนย์บ่
น้องนี่เป็นวงกลมบ่คะ
เพิ่นเล่น ม่วงกลมแล้วเพิ่นเล่นน้ำสามโตสี่โตกับลูกเพิ่น
อืม
น้องเป็นศูนย์บ่
แต่อย่าลืม43เนาะคุณแม่เนาะ43เพราะว่าควาย 3 ตัว
โอ้ย 42 43 ก็อย่าลืมกันไว้อีกเคยแม่เคยฝันขึ้นแม่นบ่
กันไว้ ครับ
ฝันขึ้นไหนแม่นี่
สามตัวนี่คุณยายให้414เนาะค่ะสองตัวบัดนี้ให้ตัวใด
414 สองโต
ค่ะ
โอ้ย จังไดวะ14บ่วะ
ตัดเลน
ตัดเลนเอาเด้อม่วนเด้อมันอยู่ในภูมิใด
ตัดเลน
ค่ะ
อยู่ก็
41 43 40
เออ
จังสิบอกคุณแม่
ก็เป็นจังซั่นล่ะมัน
เพราะว่า
น้องก็เป็นศูนย์
ค่ะ
เพราะว่าน้องก็เป็นศูนย์
ข่อยมันน้ำซีอยู่แล้ว
แต่อย่าลืม43นำเนาะ
กล้วย
โอ้42 43ไล่ขึ้นไปเลยเพราะว่าแม่เคยพันขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เท่านี้แหละลูก แน่นอนเลย
ค่ะ
40 41 43
เออ42เอาอยู่บ่
42นี่ครับ
มักอยู่บ่คะ
มักแน่บ่มักแน่แล้วและบ้านเลขที่แม่มึงก็ออกเรื่อยเนาะอย่ามันออก43ก็หูเด้อ
อืม
แต่ว่ากัดมา40 41แล้วขามไป43เลยกับ42บอกถามออกมาเนี่ย
ไป
เฮ่เลย
อันนี้เฮ่ได้เลยคุณยายเป็นหยังคือ
เฮลโก
ค่ะ
ขาม 42ไปบ่เสียว่า
อู้ขำตัว มันออกดูแล้ว43มันท่านออกแม่นบอก
ก็กันไว้เนาะคุณแม่เนาะกันไว้เพิ่นกันไว้
เออ 43 4 อัน44มันท่านออก
ค่ะ เอาหลักสี่เนาะเอา40
ครับ
41 42 43 44 ค่ะค่ะให้ท่านผู้ชมเพิ่นไปเลือกเอาเนาะคุณยาย
43 44มันจะขึ้นไป 44อู้ ยสุดยอดเลยกู เลือกเอาเด้อ
ค่ะ
เลือกเอา เพราะว่าคุณยายเพิ่นบอกว่าควาย บอกว่ามันจะมี4เนาะคุณยายเนาะ
มีสี่แต่ว่ามันบอกว่าสี่หยังไหน
ค่ะกระเรียนไปหอด 44 เนาะตั้งแต่40หอด44 ค่ะดักไว้เนาะ
แต่ว่าบอกว่า 4 หยังครับ ครับ
ก็พอแล้วซ้ำนั่น44ก็หยุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า3ตัวคุณยายให้414เนาะค่ะ
414ตัว
ค่ะเป็นแนวทางของคุณยายไล่ค่ะ ในงวดวันที่16กันยายน2567 นี่ค่ะโตวิกโตงวดเนาะคุณยายเนาะเป็นคลิปแรกของงวดนี้ค่ะ
แน่นอน จ้า
ก็รอเบิ่งอีกโค้งสุดท้ายเนาะค่ะว่าคุณยายนี่สิฝันใดตัวใดเนาะค่ะ
สิพันอย่างไรเนาะ เดี๋ยวจะไปสิให้แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังหรอกลูกบ่เท่านี้ล่ะ
มีซ้ำนี่เนาะค่ะขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณยายไล่ค่ะในงวดวันที่16กันยายน2567นี่ค่ะคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวว่าซั่นฝันเห็นควาย3ตัวเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นควายแม่นี่2ตัวเป็นควายลูกนี่ตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเล่นน้ำในหนองทั้งเบิด3ตัวเพิ่นว่าแต่ว่าควายนี่เว้าได้เพิ่นว่าค่ะในความฝัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ควายตัวหนึ่งเว้าขึ้นว่า เลขนี่ มันสิมีสี่เด้องวดนี้ โดดว่าสั้น ควายสามตัวนี่คุยกันเพิ่นว่า คุณยายนี่ก็ยืนเบิงเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าควายเว้าขึ้นว่า งวดนี้เลขสิมีสี่เด้อ ควายว่าเนาะค่ะเล่นน้ำต้อมแต้มต้อมแต้มน้ำกันเพิ่นว่าทั้งเบิดสามตัวเนาะค่ะ ตัวแม่นี่อยู่ทั้งขอกเพิ่นว่าตัวน้อยอยู่กลางเพิ่นว่าค่ะตัวแม่นี่สองตัวคุณยายเพิ่นก็เลยตีเลขให้เนาะค่ะเลขสามตัวก็คือ414เพิ่นว่าค่ะ414เพราะว่าควายนี่น้ำสี่อยู่แล้วเพิ่นว่าค่ะแล้วก็ลูกอยู่ทั้งกลางเป็นหนึ่งเพิ่นว่าแล้วก็ ตัวแม่อยู่ทั้งขอกอีกก็เป็นสี่เพิ่นว่าค่ะ เลขสามตัวตีจากฝัน414ค่ะเลขสองตัวเนาะค่ะตีจากฝันเพิ่นให้มา40เนาะค่ะเพิ่นว่า4นี่น้ำของควายเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็น้องนี่เป็นศูนย์อยู่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น40เนาะค่ะน้องน้ำเนาะค่ะแล้วก็41เพิ่นว่าค่ะควายน้ำ4แล้วก็มีลูกน้ำเพิ่นก็เลยให้เป็น41เนาะค่ะแล้วก็42เพิ่นว่าเพราะว่าควายน้ำ4แล้วก็ควายแม่นี่2ตัวเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้เป็น42น้ำเนาะค่ะแล้วก็43ควายนี่น้ำ4เพิ่นว่าควายทั้งเบิด3ตัวค่ะให้เป็น43น้ำแล้วก็44ค่ะ44นี่ควายน้ำ4เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น44น้ำเพราะว่าแม่ควายนี่ทั้งเบิด2ตัวเนาะค่ะถ้านับจากแม่ควายเนาะค่ะแม่ควาย2ตัวเพิ่นก็เลยให้เป็น44น้ำค่ะเป็นแนวทางของคุณยายไล่ค่ะในงวดวันที่16กันยายน2567นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณยายสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ